นี้เรามาสำรวจสวนปาล์มนะคะ ที่ใส่ปุ๋ยสวนทองของเราไปได้เดือนกว่าแล้วนะคะ จากผลผลิตนะคะที่เคยได้แต่ก่อนนะคะ ไปขายได้ 3-4 พัน แต่ตอนนี้รอบนี้ได้ 7,000 ค่ะ จากราคาปาล์ม9บาท20 ตังค์นะคะ พอ ปาล์มสวนนี้ไป ส่งถึงที่นะคะ ไปเอาไปขายเขาให้ราคาเลยค่ะ9บาท50นะคะ ดูลูกปาล์ม นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนนะคะ ว่าประทับใจยังไงนะคะ ขอสัมภาษณ์แม่นางนะคะเป็นยังไง
เอาอันเนี้ยมาใส่ปากในอ่อนอายเกียว
ไอ้จังซี่ไอ้จังปักปีจังซี่แหละ
เป็นยังไงแม่นาง แต่ก่อนเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ เอาปาล์มไปขาย
ได้จักบาท
นั่น
บ่แต่ก่อนสิ
เว้าลาวเฮาก็ได้ดอก
ใช่แต่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว แต่งตัวสวยๆกัน
นะ
แต่งตัวสวยๆ
แต่งตัวสวยๆก่อนนะ
คนใดคือคนสวนคนสวน
อันนี้คือเจ้าของสวนปาล์มนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทสยามรีสอร์ทด้วยนะคะ อยากฟังความประทับใจจากแม่นางค่ะ ว่าใส่ปุ๋ยของเราแล้วเป็นยังไงคะสวนปาล์ม
โอ้ยประทับใจแล้วเนาะได้ หน่วยบักใหญ่พู้นแล้วบ่เคยหน่วยใหญ่ก็ได้หน่วยบักใหญ่เนาะ <laughs> อย่าเว้าเล่าดิ
ใช่ไหมคะ เบาเล่าก็ได้ค่ะแม่ อันนี้ตัดไปแล้วนะคะตัวนี้
แม่ตัดไปแล้ว
แม่บอกว่าต้นนี้ที่นาไปดูตอนแรกก็คือมันไม่เป็นลูกเป็นตัวผู้เห็นไหมคะ
เออ เออ
เยอะเลย แต่แม่บอกว่าตัดไปแล้ว ต้นนี้คือได้รอบต้นเลย แล้วก็ได้น้ำหนักมากนะคะ ตัดไปแล้ว จากอะไรราคายาง9บาท20แต่พอแม่เอาไปถึง
บ่แม่นราคาปาล์ม
ค่ะ แม่เอาไปถึงเห็นผลปาล์มของแม่เขาให้เลยนะคะ9บาท50ใช่ไหมแม่จาก9 บาท20เขาให้ราคาขึ้นอีกเลย
9 บาท
นะคะ โอเค บอกเพื่อนบ้านหรือยังคะแม่
แม่บอกอยู่แต่ว่าเขาหังบ่ทันว่า
จะประทับใจใช่ไหมคะแม่ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวนาพาเดินไปดูสวนปาล์มแม่นะคะ อันนี้เต็มเลย อันนี้ยังไม่ตัดนะคะ เนี่ย ตัดไปแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ใส่ไปประมาณเดือนกว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือผลผลิตจากปุ๋ย สิงห์ทุ่งทองของเรานะคะ สวนปาล์มนะคะ นี่ตัดไปแล้วนะคะนี่ นะคะ ก็เลยได้ยินข่าวแม่เขาโทรหาเล่าให้ฟังก็เลยประทับใจก็เลยเข้ามาดู นะคะ มาสำรวจนะคะ โอเค ลูกเต็มนะคะ ลูกเต็มมีน้ำหนักทลายใหญ่
เอาหน่วยแดง แม่ว่าซั่น นี่ล่ะอันถ้าตัดจังซี่มันค่อยได้น้ำหนัก
นะคะ อันนี้ นี่ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ คุณแม่นางสยามรีสอร์ทของเราค่ะ
อันโอ้ย